ธรรมปาฏิโมกข์ ในวันนี้ จะได้กล่าวโดยหัวข้อว่า ทุกทน ทั้งสามโลก ลองทบทวนมาตั้งแต่ต้นว่า ไม้อิงสามขา ศาสตราสามอัน โจรฉกรรจ์สามก๊ก ป่ารกสามดง เวียนวงสามวน ทุกทนสามโลก เป็นข้อถ้อยคำที่สัมผัสกันมาเรื่อย เนื้อความมันก็สัมพันธ์กันมาเรื่อย เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นเครื่องอิงสามขา และมีอาวุธ ที่จะตัดปัญหาต่างๆสามอย่างคือศีลสมาธิปัญญา นี่ก็เพื่อฆ่าโจรฉกรรจ์สามก๊ก คือกิเลสสามพวกได้แก่โลภะโทสะโมหะ แล้วก็ป่ารกสามดง หมายความว่ากิเลสมัน เกิด หรือตั้งอยู่ได้เพราะทิฏฐิ ที่ผิดผิด สามประเภท ทัสตทิฏฐิอุเฉททิฏฐินัตถิกะทิฏฐิ มีผล ทำให้เวียน วงอยู่สามวน คือกิเลสกรรมและวิบาก มีผล ทำให้เป็นทุกข์ ทั้งหมด ที่เรียกว่า ทุกข์ทนทั้งสามโลก โลก ทั้งหมดคือทุกๆชนิดนะครับมาแจกออกเป็นเพียงสาม ได้เพียงสามคือกามโลกรูปโลกอรูปโลก เมื่อพูดว่าสามโลก ก็หมายถึงหมดทุกโลกนั่นเอง ก็หมายถึงหมดทุกโลกนั่นเอง ที่พูดทุกข์ทนทั้งสามโลกก็มีค่าเท่ากับทุกข์ทนหมดทุกโลก นี่เรารู้เรื่องสามโลก คือโลกทั้งหมดกี่ ชนิดก็ก็มาจัดเป็นหมวดหมวดได้สามโลกสามหมวดคือสามโลก กามโลก คือโลกของสัตว์ที่มีจิตต่ำ อยู่ในระดับมัวเมาอยู่ในกาม โลกของสัตว์ที่มีจิต อยู่ในระดับต่ำคือมัวเมาอยู่ในกาม นี่ก็หมายถึงไอ้ สวรรค์ชั้นกามาวจร พวกเทพชั้นกามาวจรก็อยู่ในกามโลกมนุษย์ก็อยู่ในกามโลก ที่อมนุษย์ ถ้าจะมี มันก็ยังชอบกามบูชากามก็อยู่ในกามโลกแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเราก็ยังถือว่าสงเคราะห์อยู่ในกามโลก แม้ที่สุดแต่สัตว์นรกกำลังทนทรมานอยู่ในนรก เขาก็ยังมีจิตใจบูชากามอยากจะขึ้นมาบริโภคกาม มีจิตใจอยู่ในระดับที่บูชากามด้วยเหมือนกัน ก็เรียกว่าอยู่ในกามโลก มันกามโลกนี่ กว้างขวางสุดยาว เอาขึ้นไปตั้งแต่ข้างล่างก็คือสัตว์นรก แล้วก็สัตว์เดรัจฉานหรืออมนุษย์อบายเปรตอื่นๆ กระทั่งถึงมนุษย์ธรรมดากระทั่งถึงเทวดา ในชั้นกามาวจรหกชั้นนะ คือเทวดาประเภทที่มี กามารมณ์เป็นสิ่งสูงสุด หมดนี้รวมเรียกกันว่ากามโลกจะแจกเป็นกี่โลกก็เรียกว่ากามโลกทั้งนั้น เข้าใจไว้เป็นหลัก ไอ้หลักธรรมะเขามัน เขามัน มีหลักอย่างนี้ที่จะจัดโลกจัดคนมีหลักอย่างนี้ ที่นี้ที่มันสูงขึ้นไปคือไม่ไม่ไม่บูชากาม ไม่นิยมกาม ก็พวกรูปโลก หมายถึงบูชา ความสุข ที่ไม่เกี่ยวกับกาม แต่มันต้องมีที่ตั้งอาศัยอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ได้แก่รูปธรรมอันบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวกับกาม นี่ก็เรียกว่าพรหมโลก ในชั้นรูปพรหม พรหมโลกในชั้นรูปพรหม คือพรหม ที่เกิดขึ้น เพราะอำนาจของ รูปฌาน คือภาวะของจิตใจ ที่พอใจอยู่ในรสของรูปฌาน เมื่ออยู่ในฌานแล้วก็หมายความว่ามันไม่มี กามารมณ์เจืออยู่เลย เช่นเมื่อจิตของเราเป็นสมาธิ เป็นสุขอยู่ด้วยสมาธิ ในเวลานั้นมันไม่หวนไปถึงกามารมณ์ ไม่บูชากามารมณ์แล้วก็ไม่ ถูกรบกวนด้วยกามารมณ์อะไรหมด แต่โดยเหตุที่ ความสุขนั้นยังต้องอิงอาศัยรูป จึงจัดเป็นพวกรูป ก็เรียกว่ารูปโลก ทีนี้ถ้าสูงขึ้นไปอีกก็ถึงอรูปโลกแปลว่าไม่มีรูปหรือไม่ใช่รูป ความพอใจ สิ่งที่เป็นที่พอใจของไอ้สัตว์ประเภทนี้ก็คืออรูป ได้แก่นามธรรม ที่ระบุไว้เช่นว่า อากาศวิญญาณความไม่มีอะไร ความที่มีความรู้สึกชนิดที่เงียบ เหมือนกับว่าตายแล้วก็ไม่ใช่อยู่ก็ไม่ใช่ เรียกว่า จิตนั่นมันอยู่ในอรูปโลก เมื่อภาวะนั้นเป็นอรูปโลกสำหรับจิตชนิดนั้น เราก็ได้โลกอีกพวกหนึ่งเรียกว่าอรูปโลก สำหรับรูปโลกคือพรหมรูปพรหมนั่นตามที่เขากล่าวว่าอย่างปุคลาธิสถานนั่นนะก็ ก็มีเป็นเป็นโลกสวรรค์อยู่อีกพวกหนึ่งอยู่ที่ไหนก็ตามใจ ซึ่งเขาไม่ได้ชี้ให้เห็นได้ แต่มันเป็นเป็นสวรรค์ประเภทหนึ่งที่แท้ไม่ควรจะเรียกว่าสวรรค์ มันควรจะเรียกว่าพรหมโลกดีกว่า ถ้าสูงขึ้นไปก็เรียกว่าพรหมโลกชนิดอรูป มันไม่อาจจะชี้ว่าอยู่ข้างบนข้างล่างข้างเหนือข้างใต้ที่ตรงไหน แต่เขากล่าวว่ามันเป็นโลกชนิดที่จิตนี่จะไปถึงได้ โดยเฉพาะก็หลังจากตายแล้ว ถ้าพูดตามที่เขาพูดกันอยู่ทั่วๆไปโดยภาษาคน เป็นเรื่องหลังจากตายแล้ว ที่ไปสู่เทวโลกพรหมโลก แล้วคำอีกคำที่ถ้าคุณจะได้ยินคำว่ามารโลกมารโลก นั่นก็คืออยู่ในพวกกามาวจร พวกกามโลกเหมือนกัน จำหลักว่ากามโลกรูปโลกอรูปโลกไว้ให้ดีๆจะสะดวกจะง่ายได้ในการศึกษาธรรมะ ที่เกี่ยวระดับของจิตใจ ทีนี้ ผมจะพูดโดยภาษาธรรม อะไรๆก็เป็นเรื่องของจิตใจหมดไม่เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุ นั่นจึงหาได้ครบในขอบเขตของจิตใจ ขอบเขตของจิตใจอยู่ที่ไหนเราจะหาไอ้โลกทั้งสามนี้ได้ครบ สำหรับกามโลกนั่นก็คือจิตที่ ติดอยู่ในกาม พอใจอยู่ในกามเสวยรสของกาม เวลานั้นโลกนั่นคือสิ่งที่จิตรู้สึกนั่นก็เป็นกามโลก เป็นเพียงสิ่งที่จิตรู้สึกเราก็เรียกว่ากามโลก คนเรานี่แหละ บางเวลามีจิต อิ่มเอิบด้วยกามารมณ์สูงสุด มันจะเป็นการบังเอิญก็ได้มันก็สูงสุดได้ไม่แพ้ พวกไหนล่ะพวกเทวดามันก็สูงสุดได้แค่ ความรู้สึกทางเพศมันจะรู้สึก จะเป็นเรื่องเพศมันก็แล้วแต่อวัยวะเพศมันจะอำนวยให้ได้มันก็สูงสุดแค่นั้น นี่ของสัตว์มนุษย์ก็มี คนจนคนรวยคนอะไรก็ตามแม้แต่คนจน นั่นก็มีเหตุมีปัจจัยบางครั้งบางโอกาสได้เสวยกามสุขสัก ชั่วขณะ ไปซื้อหาก็ได้ สุดเหวี่ยงในทางกามารมณ์มันก็เรียกว่า ถูกแวดล้อมอยู่ด้วยกามโลกเหมือนกัน สัตว์เดรัจฉาน นี่เห็นได้ง่ายว่ามันก็ มีความรู้สึกอยู่ในระดับที่พอใจในรสทางเพศ ส่วนสัตว์นรกนั่น ก็มาถ้าทางภาษาคนก็หมายถึงอยู่ใต้ดินอยู่กันโดย ทนทรมานในลักษณะของผู้ถูกลงโทษ ผู้ถูกลงโทษชนิดนั้นไม่มีโอกาสแตะต้องเพศหรือกามารมณ์ แต่ว่าจิตของเขายัง อยู่ใต้กามารมณ์ยังต้องการกามารมณ์ อยู่ในคุกในตารางในเรือนจำอะไรมันก็ยังมีจิตที่บูชากามารมณ์หาโอกาสทำกามารมณ์ ว่าจิตของคน ที่กำลัง ดื่มอยู่ในกามารมณ์ ก็ต้องกล่าวได้ว่าภาวะเช่นนั้นสำหรับคนนั้นมันเป็นกามโลกสำหรับเขา คือจิตของเขาตั้งอยู่ในกามโลก ที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้ นี่ ความหมายคำว่ากามโลกมันเป็นอย่างนี้ต้องจำไว้ดีๆ ทีนี้ มนุษย์เราบางเวลา ไปหลงอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่กามารมณ์ เป็นวัตถุเป็นของเล่น พอใจอยู่อย่างสูงสุดหลงไหลทั้งวันทั้งคืน เล่นของเล่นที่เป็นวัตถุ เขาอาจจะเล่นด้วยความมัวเมาจนลืมกามไปก็มี นี่ธรรมดาคนธรรมดาก็เป็นได้ที่ว่าจะถลำเข้าไปอยู่ในรูปโลก คือจิตมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับกามแต่มันไปมัวเมาอยู่กับ รูปธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจ คนที่เล่นต้นไม้เล่นบอลเล่นนกเขาเล่นปลากัดเล่นสแตมเล่นอะไรก็ตาม ที่มันเป็นรูปธรรมล้วนๆไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ เล่นลายครามเล่นอะไรก็สุดแท้มันหลงขนาดที่ว่าลืมกามารมณ์ บางขณะก็มี แต่คนชนิดนี้มันจัดอยู่ในพวกกามโลกโดยโดยโดยพื้นฐานของเขา แต่บางครั้งบางเวลาบางโอกาสบางคน มันไปลุ่มหลงอยู่ใน ไอ้วัตถุล้วนๆเหล่านั้น เรียกภาวะจิตของเขาในขณะนั้นมันเป็นรูปโลก สำหรับเขา จิตของเขาจม อยู่ยินดีอยู่มัวเมาอยู่ใน รูปโลก ขณะชั่วขณะสักขณะหนึ่งเราไปนั่ง ดูอะไรเพลินอยู่ ไม่อยากลุก ก็เรียกว่าเข้าไปในรูปโลกชนิดต่ำๆเร็วๆได้เหมือนกัน หรือว่าคนคนนั้นเขาทำสมาธิเป็นนักบวชเป็นโยคีเป็นมุนี เจริญรูปฌานคือเอาวัตถุ ใดวัตถุหนึ่งเป็นอารมณ์เจริญสมาธิ มีจิต เป็นเอกัคคตาอยู่ด้วย รูปารมณ์นั่นได้รับความสุขพอใจ ซึมซาบอิ่มเอิบอยู่ด้วยจิตทั้งหมดทั้งสิ้น เราต้องถือว่าบุคคลนั้นในขณะนั้นเขาอยู่ใน รูปโลก เทียบเท่ากับว่าอยู่ในพรหมโลก ประเภทรูปรูปพรหม นี่เอากันอย่างนี้ สมมติว่าที่นี่พระองค์ใดองค์หนึ่งเจริญรูปฌานจน ลุ่มหลงอยู่ในความสุขนั้นก็เรียกว่าเขาเข้าไปสู่รูปโลก ที่นี่สูงขึ้นไป ก็อรูปโลกนี่ไปเอาสิ่งที่ไม่มีรูป มาเป็นอารมณ์มันก็เป็นนามธรรม เช่นคนอาจจะหวังบุญหวังกุศลหวังหวังเกียรติยศชื่อเสียงซึ่งเป็นนามธรรมก่อน แล้วหวังบุญหวังกุศลหวังกุศลบ้าดีบ้าอะไรพอใจอยู่แต่ในเรื่อง นามธรรมที่มีความหมายอย่างนั้น จนถึงขนาดที่ว่ายึดถือด้วยจิตใจ จิตใจ จมอยู่ในความรู้สึกอันนั้น ก็เป็นตัวอย่างของอรูปโลกชั้นเล็กๆชั้นต่ำๆชั้นเล็กๆได้ ที่แต่ว่าเขาเป็นโยคีมุนีฤาษี เจริญอรูปฌาน ที่เรียกกันว่าอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ไปหารายละเอียดอ่านดูจากแบบเรียนนักธรรมชั้นโท ก็ดื่มด่ำอยู่ในรสของอรูปฌานนั้น ก็เรียกว่าบุคคลนั้นเวลานั้นเขากำลัง เข้าสู่อรูปโลก โลกที่มีอรูป เป็นคุณค่า เป็นความหมายอันสูงสุด แล้วก็ได้ โลกมาเป็นสามพวกหรือสามโลก โลกที่หนึ่งมีกามารมณ์เป็นคุณค่าอันสูงสุดเรียกว่ากามโลก โลกที่สอง มีความสุขเกิดแต่รูปธรรม เป็นคุณค่าอันสูงสุดเรียกว่ารูปโลก โลกที่สามมีความสุขเกิดแต่ อรูปธรรม เป็นสิ่งสูงสุดมีค่าสูงสุดก็เรียกว่าอรูปโลก ดูเข้าใจง่ายๆก็ ก็ก็ก็ดูที่ว่า อันหนึ่ง มันมี ความสุขเกิดจากกามารมณ์ อันหนึ่งมันมีความสุขเกิดจากรูปธรรมบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวกามารมณ์ อีกอันหนึ่งความสุขมันเกิดจากอารูปธรรมอันบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวกับกามารมณ์เหมือนกัน เราได้มีโลกเป็นสามโลกพูดอย่างภาษาคน ก็ต้องอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อยู่บนสวรรค์วิมาน ทิศไหนทางไหนผมก็บอกไม่ได้ถึงคนพวกนั้นมันก็บอกไม่ได้ มันว่าตายแล้วจิตมันไปหาเอง แต่ถ้าพูดอย่างภาษาธรรมภาษาผู้รู้ธรรม ไม่ติดอยู่กับวัตถุมันก็ ระบุไปยังจิตใจของมนุษย์เรา ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ถึงสามระดับอย่างนี้ ถึงตัวเราเองนี่แหละขอให้สังเกตดูให้ดีบางคราวมันชอบกามารมณ์ พลัดตกไปสู่กามารมณ์ บางคราวมันอยากจะอยู่นิ่งๆไม่เกี่ยวกามารมณ์ อยู่ด้วยของวัตถุบริสุทธิ์ก็ได้หรืออยู่ด้วยอรูปธรรม ความรู้สึกในจิตใจอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เป็นนั้นว่ามันมีอยู่ในจิตใจของคนที่เป็นเป็นคนที่ยังเป็นเป็น ไม่ใช่ต่อตายแล้ว เพราะคนตายแล้วมันรู้สึกไม่ได้ เราก็ไม่พูดว่ามีวิญญาณไปไหนมาไหนเราไม่พูดทั้งนั้น เราพูดว่าจิตใจของคนเป็นเป็น มีความรู้สึกเกี่ยวกับความสุขที่เขาบูชา นั่นได้เป็นสามระดับ คือระดับกามโลกระดับรูปโลกระดับอรูปโลกดังที่กล่าวแล้ว ทีนี้เมื่อได้โลกมาทั้งสามโลกแล้ว หัวข้อของเราก็มีว่าทุกข์ทน ทั้งสามโลก ต้องต้องทนทุกข์ทุกข์ทนทั้งสามโลกไม่ว่าไม่ว่าโลกไหน ถ้าคุณมีปัญญาอยู่บ้าง คุณอาจจะเข้าใจล่วงหน้าไปได้แล้วว่าทุกข์ทนอย่างไร ขึ้นชื่อว่าอยู่ในโลกแล้วต้องมีความทุกข์ทน เพราะการอยู่ในโลกมันมันมันหมายถึงความยึดมั่นอยู่ในโลก ก็ต้องทุกข์ทนทนทุกข์ เพราะความยึดมั่นนั่นเอง ถ้าจะพูดกันคราวเดียวหมดไอ้โลกทุกโลกทุกชนิดมันก็เป็นในสังขตธรรม มันก็ไม่เที่ยงเมื่อไม่เที่ยงมันก็มีลักษณะแห่งความทุกข์ที่น่าเกลียดน่าชัง ดูแล้วรู้สึกว่าน่าเกลียดคือเป็นทุกข์ ทุกโลกมันก็เป็นทุกข์ได้อยู่แล้ว นี่เราดูลักษณะของมันก็เห็นว่ามันเป็นทุกข์ทุกโลกอยู่แล้ว ทีนี้ก็มาดู ตัวจริงของมัน ว่าถ้าไป ยึดมั่นถือมั่นลุ่มหลงพอใจ ติดพันอยู่ในสิ่งใด ก็จะเป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น แม้เราไปพอใจในความอร่อยในความสุข ไปลุ่มหลงติดพันอยู่ในความสุขในความอร่อยอร่อย ความอร่อยนั่นก็ เป็น ที่ตั้งของความยึดถือ มันก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ถ้าเป็นสุขแล้วยึดถือก็เป็นทุกข์เพราะสุขนั่น เป็นทุกข์แล้วยึดถือก็เป็นทุกข์เพราะยึดถือนั่น มันสำคัญอยู่ที่มีความยึดถือแล้วก็เป็นทุกข์ หรือเขาจะตีคลุมหมดทีเดียวกันได้ว่าไม่ว่าโลกไหนมันยังอยู่ด้วยกิเลส อยู่ด้วยกรรมอยู่ด้วยความเกิดแก่เจ็บตาย มันไม่พ้นจากกิเลสมันไม่พ้นจากกรรมไปได้ มันอยู่จะอยู่ในรูปโลกหรืออรูปโลกสูงสุดมันก็ยังมีกิเลสประเภทที่ยึดถือตัวตน มันก็ต้องเป็นทุกข์เพราะยึดถือ นี่ในแต่ละโลกก็มีความเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าความเกิดแก่เจ็บตาย มันก็มีความทุกข์อยู่ในความเกิดแก่เจ็บตาย จะเป็นเทวดาหรือเป็นพรหม ชนิดไหนมันก็ยังถูก บีบคั้นอยู่ด้วยความเกิดแก่เจ็บตาย มีกิเลสมีตัณหามีอุปาทานยึดมั่นถือมั่น มันทุกข์ ด้วยกิเลสและความยึดมั่นนั่นเอง ในหัวข้อที่แล้วมาเราเรียกว่า เวียน วง สามวน เวียนวงสามวนคือกิเลสกรรมและวิบากกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบาก นี่มันมีแก่สัตว์ในทุกโลก สัตว์ในกามโลกมันก็มีกิเลสกรรมวิบากสัตว์ในรูปโลกมันก็มีกิเลสกรรมวิบาก สัตว์ในอรูปโลกมันก็มีกิเลสกรรมวิบากเพราะมันก็วนอยู่ในสามวงนี้ มันก็เป็นทุกข์เพราะการวนนั่นเอง นี่ทำให้เรา กล่าวได้ว่าทุกข์ทนทั้งสามโลกไม่ยกเว้นโลกไหน เมื่อยังเป็นโลก ก็ยังต้องทุกข์ทน เพราะว่าคำว่าโลกเนี่ยมันหมายความว่า เป็นสังคตธรรม ที่ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วคำว่าโลกโลกนี่ก็จำไว้เลยว่ามันแปลว่าแตกแปลว่าของแตกเป็นธรรมดา คำว่าโลกนี่แปลว่าของที่ต้องแตกเป็นธรรมดา แล้วมันจะจะพ้นจากความทุกข์ได้ยังไง ถ้ากามารมณ์เป็นโลกเดี๋ยวมันก็แตกเลย กามารมณ์เป็นโลกโลกกามารมณ์เดี๋ยวมันก็แตกเลย นี่ถ้าเอารูปรูปฌานรูปสุขมาเป็นโลกเดี๋ยวมันก็แตกเหมือนกัน เดี๋ยวมันต้องออกจากฌานอยู่อยู่อยู่แล้ว หรือจะเอาไอ้อรูปโลก อรูปธรรมอรูปสุขอรูปฌานมาเป็นโลกมันก็แตกเหมือนกันเดี๋ยวมันก็แตกเหมือนกัน ขึ้นชื่อว่าโลกแล้วมันก็ต้องแตกอย่างนี้เพราะในความที่มันต้องแตกนั่นคือความเป็นทุกข์ มันจึงพูดว่าทุกข์ทนทั้งสามโลก นี่เมื่อเห็นว่ามันทุกข์ทนทั้งสามโลก สั่นหัวหมดทั้งสามโลก จิตมันก็น้อมไปสู่ความอยู่เหนือโลก ถ้ามองเห็นว่าทั้งสามโลกมันเป็นทุกข์และจิตมันก็น้อมไปเองโดยอัตโนมัติไปหาไอ้ที่มันไม่ต้องทุกข์ทน เพราะมันก็น้อมไปสู่ความอยู่ความ น้อมไปถึง ภาวะที่อยู่เหนือโลก คือไม่ต้องเป็นไปในโลก ไม่ต้องเป็นไปตามโลกไม่ต้องเป็นไปอย่างโลกก็เรียกว่าโลกุตตระ พูดให้ตรงไปตรงมาประหยัดเวลาก็ว่าอย่าไปยึดไอ้สามโลกนั้นมันก็เป็นโลกุตระเอง อย่าไปยึดอย่าไปหวังอย่าไปยึดเนี่ยอย่าไปกอดรัดในสามโลกนั้น และจิตมันก็ออกมาจากโลกเป็นโลกุตระ แปลว่าอยู่เหนือโลก เหนือโลกทั้งสามโลกเรียกว่า โลกุตระ การที่เรามองเห็นว่าทุกข์ทนทั้งสามโลกนั่นมันมีค่า มีคุณค่ามีประโยชน์ คือมันจะสั่นหัวต่อทุกโลก พอสั่นหัวต่อทุกโลกมันก็กระเด็นดีดพ้นออกไปจากโลก ก็ไปสู่ เขตใช้คำว่าเขตแดนก็ได้ที่เป็น โลกุตระเรียกว่ามันอยู่เหนือโลก เป็นแดนที่ดับแห่งโลก โลกทุกโลกตามขึ้นไปที่นั่นไม่ได้มันก็ดับอยู่ที่ใต้ ใต้ใต้โลกุตระ นี่เวียนวนวัฏฏะอะไรมันก็ไม่มี ในลักษณะแห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่มันก็ ไม่บีบคั้นจิตใจอีกต่อไป กิเลสไม่มีกรรมไม่มีวิบากไม่มี ในแดนที่พ้นจากโลกทั้งสามโลก นั่นก็จึงพยายามพูด อธิบายชี้แจงให้เห็นว่า ไม่มีโลกไหน ที่ควรจะไปติดอยู่ ไปสนใจไปติดอยู่ เดี๋ยวนี้เราสรุปเป็นคำสั้นๆว่าทุกข์ทนทั้งสามโลก